สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปฟังอุทัยกันค่ะฟังแล้วคุณจะช็อก คุณจะได้รู้ว่าใครเป็นไอดอลของอุทัยไม่ใช่ไอ้พวยค่ะไม่ใช่ไอ้พวยไอดอลของอุทัยคือ แทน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 
ค่อยบอกเจ้าแล้วงานใหญ่รออยู่คนที่ตำหนิเราเขาไม่รู้ข้อมูลอะไรเขาเลยมั่วอ๋อครับผมงานใหญ่ของแอดทีนี่ทำงานใหญ่ตลอดนะช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยว จัดคนนั้นที <laughs> จัดคนนี้ทีเพราะอะไรคลิปเยอะคลิปเยอะวันหนึ่งเนี่ยคลิปถ้าต่ำกว่า10นี่ไม่ได้นะแอดทีเนี่ยงวดรถเยอะนะ <laughs> ก็ต้องทำเยอะผมนี่กลับเห็นใจแอดทีนะว่าเห็นแล้วเป็นไอดอลเราคุยกับหลังบ้านอยู่ว่าทำไมเราไปเก็บเห็ดเนี่ยเราไม่ถ่ายทุกกรณีเห็นอะไรเราก็ถ่ายเราก็อัพเราก็ถ่ายเราก็อัพแอดทีเนี่ยออก10 ถึง 20 คลิปต่อวันทำไมเขาทำได้ หลังบ้านบอกว่า Wi-Fi เราไม่ดีผมก็เราไปเช่าเขาเรียกว่าอะไรไปลง AIS เครื่องใหม่นะไม่ใช่เครื่องนะครับเป็นซิมใหม่เอาชื่อลูกเพราะผมนี่มีปัญหา AIS หัวแข็งติดมานาน20 ปีแล้วล่ะมันไม่ลบให้สักทีเนาะติดหนี้มันเนี่ย ทีนี้ก็เลยไปเอาซิมที่ 1,300 ประมาณนั้นนะครับก็ยังคงใช้ไม่ได้หรอกมันอาจจะต้องรอความเคยชินคืออัพคลิปก็ใช้เวลา10 กว่านาที20 นาทีเหมือนเดิมไม่ไวเท่ากับ คุณนาทีเนาะคุณนาทีเป็นตัวอย่างที่ดีของยูทูบเบอร์นะครับพวกเราก็ไปเอาส่วนที่ดีนะส่วนที่ ไม่ค่อยดีของแกไม่รู้อะไรนะผมไม่รู้พูดเฉยๆหรอกก็อย่าไปเอานะครับ <laughs> เอาส่วนที่ดีคืออัพได้เร็วขยันนะครับ
ได้ยินกันชัดเจนนะคะว่าคนอย่างอุทัยทนายเนติบัณฑิตคนที่คิดจะสอบเป็นผู้พิพากษานะคะคนที่อยากเป็นผู้พิพากษาจนตัวซีดตัวสั่นเนี่ย เขานับถือใครเป็นไอดอล เขานับถือไอ้คนโกงแชร์เป็นไอดอลค่ะ นับถือไอ้ขาหมูเป็นไอดอล จะเป็นอย่างไอ้ขาหมูได้เนี่ยอุทัยต้องเริ่มจากหัดโกงแชร์ก่อนนะคะ หัดใส่ทองปลอมแล้วก็เอาไป ค้ำประกันเงินกู้อะไรแบบเนี้ยอุทัยต้องเริ่มจากอย่างนี้นะถ้าอยากทำเหมือนไอดอลแต่ไอเรื่องโกงโกงอุทัยก็ ไม่น่าจะต้องไปฝึกเท่าไหร่นะเคยมีปัญหาเรื่องโกงโกงอยู่ไม่ใช่เหรอไอตอนสมัยที่ขายพันหมามุ่งหมามุ้ยพันอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออะไรเนี่ยแหละใช่ไหมยังมีเรื่องมีราวอยู่จ่ายเงินคืนเข้าหมดหรือยัง จำได้หรือเปล่า ถึงว่าสิถึงได้เห็นไอ้ขาหมูเป็นไอดอลเพราะตัวเองก็มีประวัติไม่ต่างกันเท่าไหร่ มีเรื่องราวเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรแบบนี้ใช่ปะ มันคุณไม่รู้จักไม่รู้สึกกระดากปากบ้างเลยเหรอ ว่าเห็นไอ้ขาหมูเป็นไอดอลถึงแม้คุณจะบอกว่าเป็นไอดอลเฉพาะเรื่องการทำ YouTube นั่นคือสำหรับคุณการทำ YouTube เนี่ย คุณภาพไม่ต้องดูดคลิปใครมาก็ได้ นั่งอยู่บนรถนะคะทุกครั้งที่ทำคลิปคือนั่งพูดอยู่คนเดียวอยู่บนรถไปจับฟังใครเขาพูดมาแค่ประโยคเดียว ไอ้แป้งดำแจ๊ะตายแน่ไอ้แป้งดำแจ๊ะตายแน่มีอยู่แค่นี้ค่ะ แป้งบอกว่าแป้งนู่นไอ้แค่ประโยคเดียวแล้วก็เอาประโยคเดียวนั่นน่ะมารีพีทคำซ้ำๆกันจนครบ8 นาที นั่งพูดวนๆวนๆวนๆขับรถแล้วก็พูดไป ขับรถจากสกลนครมากกอก ตลอดเวลาที่อยู่บนรถน่ะได้ไปแล้ว8 คลิป เขาไม่ได้ทำคุณบอกว่าเนี่ยเขาต้องทำอย่างต่ำก็คือ10 คลิป ไม่จริงค่ะ ไอ้ขาหมูตอนนี้ทำวันละไม่น้อยกว่า24 คลิปค่ะ แต่ก่อนๆนะก็ทำอยู่ประมาณ10 กว่าคลิป วันหนึ่งขึ้นไลฟ์ครั้งหนึ่งแล้วก็ทำคลิปประมาณ10 กว่าคลิปนะคะ15 คลิป ตอนหลังขยายมาเป็น18ตอนนี้24 คลิปค่ะ ต้องหาคอนเทนต์ทุกอย่างถ้าไม่พอไม่นั่นไม่นี่ไอ้ขาหมูก็ไปดูดคลิปคนอื่นเข้ามา เอาตรงนั้นมาพูดทีตอนนี้นะคะสร้างคอนเทนต์ได้เองไม่พูดถึงเรื่องดงดอกเลยไอ้พวยจะเป็นตายร้ายดีอะไรยังไงไม่พูดถึง ทำคลิปเองมีคอนเทนต์ของตัวเอง จ้องแค่ คลิปของณแตจ้องแค่คลิปของแม่สาพูดอะไร เขาพูด คลิปเดียวเนี่ยนะคะในไลฟ์เดียวหรือในคลิปหนึ่งไอ้ขาหมูจะเอามาพูดได้ทำได้เป็นสิบสิบคลิปนะคะเรื่องสทกมันทำไปไม่ต่ำกว่า30 คลิป40 คลิปค่ะ แค่เรื่องจะไปโรงเรียนสทกเนี่ยโอ้โหขับรถไป บนถนนหน่อยนึง ก็ต้องพูดอะไรนิดอะไรหน่อยขยับไปตรงไหนก็ต้องพูด เป็นอย่างนั้นจริงๆนี่แหละค่ะไอดอลของอุทัย ไอดอลในการทำ YouTube ลูกขี้แตกต้อง จอดรถลงไปเปลี่ยนแพมเพิร์สล้างตูดให้ลูกก็ทำเป็นคลิป อีกหน่อยอุทัยก็ลองเมียเป็นเมนนี่ นะเมียเมนมาก็ทำคลิปบ้างจะได้เหมือนกัน คิดอยู่ได้แต่ประโยชน์ผลประโยชน์จากการทำคลิปเยอะๆคุณไม่รู้สึกเลยเหรอว่าผู้ชายอย่างไอ้ขาหมูนี่มันน่ารังเกียจตรงไหน คนที่ทำคลิปเรียกยอดวิวด้วยการด่าผู้หญิงด่าคนนู้นด่าคนนี้หยาบคายด้วยนะ โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหล คุณแดกหมูหันเข้าไปตัวสองตัวเท่านั้นเองโอ้โหเห็นเขาเป็นไอดอล อีกหน่อยก็ตั้งแชร์ดีไหมคะหรือชวนให้ถ้าเกิดสมมุตินะคุณโกงแชร์แล้วก็ให้เมียคุณไปชวนคนมาเล่นแชร์ลูกโซ่อันนี้จะได้เป๊ะตาม นาทีเลยนะตามไอ้ขาหมูเลยนะคะ ได้เป๊ะตามไอ้นาทีใจบุญเลยนะทำตามไอดอลคุณได้เลยทั้งโกงแชร์ทั้งชวนคนมาเล่นแชร์ลูกโซ่ ครบทุกประเด็นค่ะ นี่แปลว่าการทำยูทูบเบอร์ของคุณเนี่ย คุณคิดแต่เรื่องอย่างนั้นอย่างเดียวจริงคือเงินคุณภาพไม่ต้อง แล้วคุณเองคุณก็ยอมรับว่านาทีมีค่าใช้จ่ายเยอะต้องผ่อนรถเยอะเพราะฉะนั้นพวกคุณก็คือที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ เพื่อเงินอย่างเดียวจริงๆไม่ได้นึกถึงข้อเท็จจริงไม่ได้นึกถึงคุณภาพในการทำไม่ได้นึกถึงสิ่งที่เราวิเคราะห์พูดออกไปว่ามันจะมีผลกระทบอะไรกับสังคมบ้างไม่นึกถึงตรงนั้นเลย ทำเยอะได้เยอะ แล้วเดี๋ยวมาดูอะไรนี่นะคะหลังจากที่อุทัยประกาศออกมาแล้วว่านาทีเนี่ยเป็นไอดอลทำคลิปเยอะนะคะเกิดอะไรขึ้น นี่ค่ะเห็นคอมเมนต์ไหมคะ พออุทัยบอกว่านับถือไอ้ขาหมูนี่เป็นเน็ตไอเป็นไอดอลของตัวเองเลยนะในการทำ YouTube ลงคลิปได้ไวลงคลิปได้เยอะมีคอนเทนต์อยู่ตลอดอุ้ยได้เงินเยอะ ไอ้ขาหมูก็เลยออกมาบอกว่า คือเหมือนออกมาแก้ตัวแล้วก็ พูดไกลๆว่าไม่มีใครรู้หรอก ค่าใช้จ่ายในการทำ YouTube ของผมเยอะถามว่ามึงมีค่าใช้จ่ายอะไรคะในการทำ YouTube มึงไม่ได้ทำสตูดิโอไม่ได้มีอารมณ์ทุนอะไรเลยแค่ขับรถตั้งกล้องมีเน็ตหน่อยนึงแล้วก็พูดไปพูดไปไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรทั้งนั้นด้วยซ้ำมีคนป้อนข้อมูลให้ประโยคสองประโยคก็เอามาพูดได้8นาทีประโยคสองประโยคก็เอามาพูดได้8นาที แต่ไอ้ขาหมูนี่มาอวดตัวว่าค่าใช้จ่ายในการทำ YouTube ของผมเยอะและไม่มีใครรู้หรอกว่าผมช่วยอะไรลุงป้าบ้าง มีภาระต้องให้เงินไอ้พวยกับอีเถิก นี่เป็นการบอกมาแล้วนะคะว่าไอ้ขาหมูเนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามันโกหกหรือมันเอาหน้าถ้ามันโกหกมันเอาหน้าไอ้พวยกับอีเถิกต้องออกมา ให้คำตอบนะคะ ว่าจริงเหรอไอ้ขาหมูมันบอกว่ามันต้องช่วยต้องจ่ายต้องทำ YouTube เยอะๆเพราะว่าต้องเอาเงินไปสังเวยไอ้พวยกับอีเถิก เอาเงินไปประเคนให้ไอ้พวยกับอีเถิกแต่ดิฉันมองว่าค่าใช้จ่ายในการทำ YouTube ของมันที่มันพูดเนี่ยหมายถึงอะไร เวลามันไปดูดคลิปจากช่องอื่นมามันมีสัญญากันไว้ค่ะ ให้ค่าจ้างเขา แต่ระวังนะคลิปที่ดูดมาเต็มๆอย่างนั้นนะวันนี้รักใคร่กันดีเขารับเงิน เขาไม่ อะไรหรอกแต่ถ้าวันไหนเกิดมีปัญหากันคุณไปดูดคลิปเข้ามาแล้วมีปัญหากัน ถ้าเขาแจ้งไปช่องคุณจะโดนปิด จะโดนเหมือนมุนีตอนรักกันดีดูดคลิปไอ้พวยมา ทำมาหากินต่อไอ้พวยไม่เคยว่าอะไรแต่พอโกรธกันปุ๊บไอ้เวรนี่ทั้งไอ้พวยทั้งอีเถิก ก็แจ้ง YouTube ไปแจ้งลิขสิทธิ์ไป ช่องมุนีโดนปิดเพราะแบบนี้ช่องไอ้ขาหมูถ้าวันไหนมันไม่จ่ายเงินหรือมีปัญหาไปดูดคลิปเข้ามาแล้วเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยวจะซวยค่ะเดี๋ยวจะซวย แต่นี่ไอ้ ขาหมูนี่พูดชัดเจนเลยว่า ต้องเอาเงินไปสังเวยไอ้พวยกับอีเถิกอีจำเลยสองผัวเมีย เดี๋ยวรอดูว่าจำเลยสองผัวเมียจะว่ายังไง ไอ้ขาหมูมันช่วยเรื่องอะไร ช่วยเรื่องเงินเอาเงินไปให้ต้องให้เงินไอ้พวยกับไอ้เถิกเดือนละเท่าไหร่เป็นค่าอะไร เดี๋ยวเราจะได้รู้กันค่ะแต่ดิฉันว่าคงไม่มีใครพูดอะไรออกมาหรอกไอ้ขาหมูก็พูดเพื่อที่จะเอาหน้าให้รู้ว่าผม support ลุงป้าแล้วก็จะได้ใจ FC ลุงป้าไปอีกจะด่าจะอะไรยังไงใครเนี่ยก็คือเป็นการ support ลุงป้า นั่นแหละค่ะได้หน้ากันไปอีก นอกจากนี้ ฟังอุทัยดีๆว่าอุทัยเป็นคนขี้โกงขนาดไหน ติดหนี้ AIS ไว้นะคะ20 ปีไม่ยอมจ่าย จะไปซื้อซิมใหม่กับเขาไม่กล้าเอาชื่อตัวเองไปลงเอาชื่อลูกไปลง เพราะว่าตัวเองไปติดหนี้เขาไว้แล้วยังนั่งบ่นอีกว่าเมื่อไหร่มันจะล้างหนี้ให้ก็ไม่รู้ ดูคนหน้าด้านสิ ดูมันหน้าด้านสิคะ หน้าด้านแล้วขี้โกงด้วยนะ อยากใช้ของเขาเพราะเครือข่ายของเขาดีเครือข่ายของเขาไว แต่ตัวเองเคยไปโกงเขาไว้ ก็เลยไปสมัครใช้อีกไม่ได้เอาชื่อคนอื่นไป แล้วยังมานั่งเล่าอย่างภาคภูมิใจอีกนะหน้าด้านชิบหายเลยคนคนนี้เนี่ย หลังจากที่ออกไลฟ์นี้นะคะปรากฏว่าก็โดนสุเทพตบหัวหมุนหน้าหันมาอีกทีหนึ่ง อุทัยถึงขนาดต้องขึ้นไลฟ์อีกอันหนึ่งยามท้อตอแต้ตอแต้แล้วก็บอกว่าจะเลิกพูดถึงสุเทพแล้วจะพูดถึงนี่เป็นครั้งสุดท้ายตอแต้ตอแต้น่าเสียดายเหมือนกันค่ะเพราะว่าเวลาตอบโต้กับสุเทพทีไรแล้ว อุทัย แทนที่ตอบโต้กับสุเทพจะได้แฉสุเทพดันแฉสันดานตัวเองค่ะ ดันแฉสันดานงกสันดานขี้โกงสันดานขี้อวยสันดานไม่ซื่อสัตย์ของตัวเองออกมาน่าเสียดายที่จะหยุดแฉตัวเองน่าเสียดายจริงๆ